เอาก่อนอื่นขอน้อมนมัสการพ่อแม่ครูบาอาจารย์เด้อที่เขามาหับมาเบิ่งหรือว่ามาหับฟัง และก็เจริญพรศรัทธาออกตนญาติโยมเบิดทุกผู้ทุกคนที่ว่าได้มาอ่าเบิ่งมาฟังในคลิปนี้มื้อนี้มากกับไอจัวลำมูลเนาะอยู่ที่วัดท่าสว่างบ้านท่าสว่างเขตท่างอนเออฝากกดไลค์กดแชร์ให้ไอจัวลำมูลเฮาในเด้อเนาะเป็นกำลังใจให้เพิ่นได้เพิ่นมานั่งให้ออกตนญาติโยมได้เห็นความน่าฮักของเพิ่นเนาะและมื้อนี้อาตมาจะได้มาเทศน์ในเรื่องพระเวทสู่พ่อญาติแม่โยมเฮาฟังเนาะก็คือในกันที่สี่กันวันพระเวทมีห้าสิบเจ็ดพระคาถาเจริญพรฟังบัดนี้พองเมื่อสู่นิโยเขินบัวดาภาฟ้าไม่ลุ่มพระตนดอกไม้กะจันคู่กินหอมนะและเห็นเมฆแดนดอมกะเดียนเดียนกลางหาวตกถึงข้าวสิเดินไปภาควังเวียงไว้เองส่วนเอานางมาที่ไทยกับบุตตาสองอ่อนกุศสารคุณซ้อนอาสนัยบูมาทั้งพร้อมว่าโดดนางนะสิ่งของมวลมูนีบริจาคท่านหมดบอกแก่นางมาที่แก้วให้เตรียมตัวอุ้มลูกดาเอ้ยให้นางอุ้มลูกน้อยคือนางนาฏกันหาส่วนว่าสาลีพีพระองค์สิเอาอ่วมมาที่ภูมิภายน้ำนะสนดาทาเดวอุกอ่างเดียวขึ้นดังกะบ่ได้น้ำตาย้อยว่ายาวดง โอ้ย เน ในขณะข้างหน้าอ่านองค์พระเวทจึงก้าวเว้าบอกเดาเมียควาน ว่ามาที่เอ๋ย เจ้าจงอดสาเดิน อย่าได้เพิ่นทั้งเดียวสีตีนตำโนตีนตองนะเสือว่าเที่ยวใน ห้อง สงสารปากกะแยงนางเอ๋ย เอ๋ยบาปบุญเป็นผู้แต่งปรารถนาบ่ได้อะไรห้องดาดสว่าง แต่ก่อนเฮา อยู่อย่าง เสวยดาดเป็นกาศาสเดียวนี้เฮา โอ้ยพ่อยพาดสิภาควังเวียงไว้ นางอย่ามัว เมายาน นะการเดินทาง สิหยุดย่อน มาเที่ยงเอ้ย โอ้ยหน่อยหนึ่งแดดสีฮ้อนตีนน้องสีเปื่อยพอง พาเวทเว้าต่อน้องนะอ้อมอ้อมประนมขวานขาวเมื่อไก่เวียงวัง ให้เบิ่งกันทอเด้อน้อง บุญพระดานำปองคงสิขึ้นนาคาเดชเหตุมันเป็นนอจังสี ให้คอยสร้าง ความพิสัยนันดนา มาเที่ยงเอ้ย เอ้ย เอ้ ย เอ้ย เอ้ย เอ้ยนอ เอออีกอันหนึ่งเดินนั่งเด้อขนังคิดอยากได้ ผสมโซความสุขกาบอกควร ตามผัวกะดุงมาปานนี้ซื้อว่าคีรีกวางปวงภาษามันเดินยากปากหักบ่จอยจอยปากหักบ่จอยจอยสงสารน้อยดาตาแพง ข้างนั้นปีนดาดูแดงป่าไม่ดงสีดงแดงดอกยุ่มเอ้ยได้ยินเสียงดี ได้จากกันอีแมงง่วงนะไล่ยินเขาขันทางเสียงวอน วีบอน ยิน สะอ่อนหำให้มาที่ ไทยว่ามุนมอง นะเดือนสีฟ้าหำหอง ลมพัดบันไสเข้าหอดี นอพัดตามเงาสาขาสัวป่าเดียวเดยยาย กายไปแล้วเดียวคืนหมู่จุ่มกุมนะเห็นแต่ฟ้าห่อห่มกวมกุมทั่วทาดัง นะเดือนเดือนยายผ้าผากมีคู่เด เห็นป่าปะโสสูงคาดดาบังทั้งนา เข้าสู่วันนาคีดีขามนะน้ำของ ก่อแข็งแดดแห้งเผาคนแห้งดากะดูนาวาดาเดือง สองอ่อนน้อยอ่อนแล้วกินพรดีน้อง นะโอ้ยนางกันหาหิวนมสิแอวกินนาทางจู นาอีดูสองน้อยมอนเอาเบาแม่ผลเพื่องไฟแดบมากบาดแดเดวว่าแอวเอาข้าวนั้นเทพทอนเจ้าก็นอบยอดบันดาลมาที่เก็บเอาผลหาปทานทั้งปอนคำมามานอนในห้องที่หนาวเดยบ่อุ่นเอาหัวหมุนทอดไม่เพพาว่าแผ่นปูนนะเลิกมานำหมอกย้อยห้ำหัวบนใบตองสองกุมารพ้อยพองสีแม่คิงเคียงข้างไล่ยินเสียงโอ้ยเสือสางอยู่กลางไผ่ในป่าองค์ราชาพระเวทเท้าบ่มียานบาย้อนไพพอมีเทพาทอนไทยมาพิทักษ์องค์กาสาสื่อว่าผู้ยพยังกะบ่มีมาไกลพออุทัยแสงคืนบุรพังฟ้าไม่อาทิตย์ใจจอมฟ้ามาแล้วกะเดาเดินนะเนยเดาข้ามแม่น้ำสายหนึ่งสุนทาซื้อโกติมาดากะบ่มีคำหอนเถิงนครดวงกว้างนาคอนใสเจตราถึงเจตุมแม่น้ำกะเด้อได้ว่าภาคเศร้านะตัวคอเท่าสาโบคันดานีโบจรินสาสีกะภาคเสาเพียงนานอีเอ็นบันดาลสารไว้ในเขาหิมาเบตภูมิข้าพื้นแผ่นผ้ามีพร้อมบะเครื่องสวงนับเสียแต้วเขื่อนหอดาสวาเดงเวทสันดอนเดินถึงแปลกปะไทยทรงเยี่ยมนำ เดี๋ยวเห็นสาดาเดือมมุงดีติดประกาศเวสสันดรอูเดืองกะเด้อไลว่าภาคสองนะ แล้วจึงบอกแก่เจ้าน้อยนาดนางมาทีว่ามาทีเอ้ย ต่อแต่นี้พี่สิเป็นดาบทเด้อนางเด้อ นางเป็นราปสีนีสินุ่งโคมังผาพี่สิสารยาไป ให้นางจำโอ้ยให้จดเจอเด้อนางเด้อกามกิเลสก็เกือ นางน้องให้ดาเสีย นะเฮาสิบำเพ็ญสร้างปาดามีสู่ฟังเนาสดาคนดังกะดากามบ่คือเขา นั่งฮับเอาบทแดว ปันโยมก่อนก้มกราบขาสัญญา ไปหมดทวน นะ ผู้สุอาหารนันดนา ที่พระองค์ อีกอันหนึ่งเดินนั่งเด้อปกตินั่งนั้นให้เข้าป่าหาว่ามัน ส่วนการหาสาดีฝากภาษามีไว้ ไปในไพ่ดงกวางตะเวนแดงคอยเต้าเดินนั่งเดิมนะอุปถัมภ์ทอนเท้าอย่ามี ให้บาฝืดเครื่องนะ อุตสาเดียงลูกน้อยกับทั้งพ่อพระเดสี ดวงมานานได้ปีกาบ่มีคำหอนนับว่าได้เจ็ดเดือนก่อนแต่แห่งไพ ภาคทิน อุตสากินมากไม่ต่างเขาอยู่ไพ นะกันนี้กะว่าหยุดพักไว้เอิ้นว่ากันวันนะพระเวทเด้อแม่เด้อห้าสิบเจ็ดพระคาถาเด้อ โมโยมพี่น้องศรัทธาเจ้า ผู้สุคนนั่นละนา ศรัทธาเอ้ย งเอ้ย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 นอสาธุเอาก็ถือว่าจบกันวันนภเบศฝากกดไลค์กดแชร์ในเด้อพ่อญาติแม่โยมเฮาทั้งหลายผู้ที่เขามาฟังอาตมาผ่าสอนดามแด่ไอจัว
คำมูล
จัวคำมูลเอาสาธุ